ใครว่าเปลี่ยนครัวใหม่เป็นเรื่องยาก จบทุกปัญหาของครัวปูน ใหม่ Clean Kitchen ตู้ครัวโครงสร้างสแตนเลส ท็อปทำจากสแตนเลส 304 พื้นผิว hairline สวยงาม เพราะวัสดุแข็งแรงทนทาน และไม่บวมเวลาโดนน้ำ มอบอิสระในการสร้างสรรค์เมนูได้ตามใจ และไม่ว่าจะหนักแค่ไหน ก็ทำความสะอาดง่าย ไม่ทิ้งกลิ่นอับกวนใจ ระบายอากาศได้ดี มีทีมช่วยติดตั้ง ไม่ต้องประกอบเอง ให้เรื่องครัวเป็นเรื่องง่าย Clean Kitchen by SANKI